สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับ เกษตรตามประสานายเจมส์วันนี้วันที่สิบครับ อัปเดตทุกวันเลย มาดูน้ำเพราะว่าน้ำเอ่อล้นขึ้นมาครับ วันนี้เรามาดูข้าวแปลงโนนนะครับ ข้างบนโนน อยู่ประมาณกึ่งกลาง <laughs> ระหว่างโนนกับลุ่มครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ข้าวที่ฉีดอะโมเล่นะครับเนี่ย ผมได้ฉีดรอบอะโมเล่ด้วยข้าวที่เนี่ย นี่คือข้าว เนี่ยออกรวงมาแล้วตั้งแต่เป็นเดือนแล้วครับ ตั้งแต่เดือน เดือนตุลาต้นเดือนตุลาก็ออกรวงเต็มที่แล้วแต่ว่า ดูใบครับเพื่อนดูใบ เขายังเขียวอยู่เลยนะครับ ใบธงยังเขียวอยู่เลยยังไม่เหลืองนะครับ เนี่ย ดูดูใบใบใบธงยังเขียวดีอยู่เลยมีมีเหลืองตรงปลายหน่อย แต่ว่า ก็ดูรวงครับรวงเขาก็จะไม่ไม่มีเม็ดด่างเม็ดลายเลยนะครับเนี่ย ข้าว ใช้ดีครับผมลองมาปีนี้เป็นปีแรก เห็นเขาที่โฆษณากัน ก็ใช้อะโมเล่แล้วก็พวก แล้วก็ที่ผสมกับ แมลงนะครับแมลงต้องเป็นหนอนม้วนใบครับผมใส่หนอนม้วนใบหนอนกอหนอนม้วนใบ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นฮอร์โมนครับฮอร์โมนทำเองครับเป็นฮอร์โมนนมสดทำเอง นี่ครับก็คือผลงานเลยครับที่ ใบยังไม่เหี่ยวเลยนะครับ นี่ออกเป็นเดือนแล้ว แล้วก็ยังไม่สุดด้วย ก็คือนี่คือระแงสุดท้ายละ เพื่อนๆว่าจะเต็มไหมล่ะระแงสุดท้ายเต็มแล้วนี่ครับนี่สี่เม็ดห้าเม็ดนี้กำลังจะเต็มละ เต็มทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเม็ดลายเม็ดด่างเลย แล้วก็ระแงสุดท้ายนี่ก็คือเต็มเลยอัดเต็มเลย เนี่ยอันนี้อันยังเขียวยังขึ้นออกยังเขียวยังนั่นเลย เขียวนานมากครับเขียวนานเขียวนานเพราะว่าใบมันยังคงสภาพดีอยู่ครับผม นี่อย่างเงี้ยดีเลยครับ เดี๋ยวมาดูข้างๆนะครับ นี่มาดูข้างๆก็คือว่าเนี่ยออกหลังผมนะครับก็คือ ก็คือใบครับใบธงเหี่ยวไปแล้วเนี่ย ข้างๆกันเป็น บิ่งข้างๆกันของของตานะครับ ที่ ข้างๆกันนี่ครับใบธงแกเหี่ยวไปแล้ว แต่ข้าวยังไม่เต็มนี่เลย ไม่รู้ว่าอาจจะอัด เต็มหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ นี่ก็คือข้าวใบธงเขาเหี่ยวไปแล้ว นี่ยังใบธงเสียไปหมดละใบธงเขาก็จะเหี่ยวไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยแต่ว่าของผมใบธงยังเขียวแล้วก็ รวมๆยังเขียวอยู่เลยครับตอนแรกเห็นมันออกรวงก่อนเขาก็นึกว่า จะได้เกี่ยวก่อนเขานะครับแต่เอาไปเอามาแล้วยังเขียวอยู่เลยครับผมใบธงยังเขียวนี่อย่างเงี้ย ข้าวอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆดูครับว่า ทำไม ต้องใช้อะโมเล่ เขาบอกว่าเป็นยาเชื้อรานะครับกันเชื้อราเม็ดด่างเม็ดลายก็พอใช้มันก็ได้ผลจริงครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมถึงรวงจะไม่เล็กนะครับแต่ก็เมล็ดด่างเมล็ดลำเมล็ดลายเนี่ยจะน้อยเลย แล้วก็เราใส่ฮอร์โมนมันก็จะทำให้ใบเขียวเนี่ย ยังใบเขียวเขียวปีอยู่เลยนี่ยังอันนี้ยังไม่ยังเขียวอยู่เลยครับเนี่ยเป็นเวลาเป็นเดือนแล้วนี่ใบธงก็ใช้งานได้เต็มที่เลยครับ ดูโดยรวมๆข้าวล้มนะครับข้าวล้มหมดเลยปีนี้ไม่ล้มก็แปลกครับเพราะมันล้มทั้งหมดแต่ว่าดูเมล็ดด่างเมล็ดลายจะน้อยเลยครับ ดูอย่างรวงอย่างเงี้ยครับไม่มีเมล็ดด่างเมล็ดลายเลย ดูหาหาไม่ค่อยมีเลยนะครับ มีมีอยู่แต่ก็ส่วนน้อย เห็นไหมครับเพื่อนๆลองลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจว่าจะใช้เนี่ยข้าวอย่างเงี้ย ใบยังเขียวดีอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมใบธงเพื่อนๆเห็นไหมใบธงผมยังเขียวดีอยู่เลย ยังออกมาเป็นเดือนแล้วนะครับข้าวนะเป็นเดือนมาแล้วแต่ของตาแกข้างๆเนี่ยใบธงมันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยเหี่ยวรอยนั่นหมดแล้วเนี่ย เราลองใช้วิธีการใหม่ดูนะครับลองลองลองเปิด เปิดโลกทัศน์ขึ้นมาดูแล้วลองลองทำตาม ที่ผู้รู้เขาแนะนำดูครับเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ผมเอามาให้ดูครับเนี่ยเห็นไหม มันไม่มีเม็ดด่างเลยนะครับไม่มีเม็ดลายเลยข้าวเม็ดสวยมาก จะมีก็มีส่วนน้อยครับแล้วก็ล้มล้มอยู่ตรงพื้นตรงอะไรก็ สวยดีครับ อยากแนะนำให้เพื่อน ลองทำดูครับ ลองทำดูสักปีก็ได้ มันไม่แพงหรอกครับมันมีสารตัวที่ใกล้เคียงกันกับอะมูเล่ก็มี ที่ราคาต่ำกว่าเราลองเอามาใช้ดูก่อนสักปีหนึ่งเราก็จะรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยใบยังเขียวอยู่เลยเป็นเดือนละยังเขียวยังเขียวอยู่เลยยังสามารถที่จะ เข้าน้ำนมเข้าเนื้อเข้าอะไรได้อีกแล้วก็ที่สำคัญก็คือชะลอการเกี่ยวของเราลงได้อีก รอให้เขาเกี่ยวให้มันเสร็จก่อนแล้วก็ตอนนี้น้ำฝนตกมาก็คือโชคดีเราจะได้มีเวลาระบายน้ำข้าวยังไม่แก่จัดเกินไป ถ้าแก่จัดมากมันก็จะหักคอรวงแล้วมันก็จะร่วงครับตอนนี้ยังดีครับยังใบใบยังเขียวอยู่ ไม่มีปัญหาครับดูแล้วไม่ ใช้ได้ครับใช้ได้เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆลอง ลองศึกษาดูดีแล้วก็ลองลองทำดูนะครับลองลองดูสักปีนึงแล้วจะเห็นผลเหมือนผมที่เห็นเนี่ยครับ ถูกใจเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาข้อมูลดีๆมาฝากนะครับผมสวัสดีครับ